สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจ้ดวงก็มีข่าวมาอัปเดตอีกแล้วพี่น้องสู่พี่น้องฟังอีกแล้ว ล่าสุดมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ไปตึกมาลีนนท์พี่น้องทางช่อง3เนาะ ก็ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็โพสต์ว่ามาทำงานเด้อจ้าบ่ได้เว้าเรื่องไผ จุดๆๆเพิ่นว่ามาในนามนักแสดงค่ะเพิ่นว่า หลังจากผู้ใหญ่บ้านโพสต์เท่านั้นล่ะพี่น้องแฟนคลับ ต่างฮือฮากันตามเคยพี่น้อง ก็มีบางคอมเมนต์เพิ่นว่าไปออกทีวีเขาก็ดราม่าอีก ว่าเฮาว่าเว้าอยู่ฝ่ายเดียวเพิ่นว่า อีกฝ่ายเงียบบ่เว้าบ่ออกสื่อ เอ้าอันนั้นก็แล้วตั้งแต่อีกฝ่ายแล้วพี่น้องเนาะ ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ บ่ได้สิไปออกสื่อเว้าถึง ผู้ใดคือว่าเพิ่นก็ไปทำงาน บ่ได้จำเป็นต้องสิไปพาดพิงไผ ก็แม่นความเพิ่นอีหลี ก็คนปังคนฮอตน่ะเนาะก็ต้องมีรายการ นั่นรายการนี้เชิญไปออกแล้วเนาะพี่น้อง บางท่านก็ว่า ความจริงบอสต้องขอบคุณนาง ถ้านางไม่ทำเรื่องแบบนั้น บอสคงไม่แยกออกมาสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ ปังไม่หยุดบุญนำวาสนาส่งเพิ่นว่า คิดดีทำดีสิ่งดีๆ วิ่งตามมาตลอด สู้ๆต่อไปเด้อปังๆเด้อเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็น คอมเมนต์ทางแฟนคลับ FC เพิ่นพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็ว่าเสน่ห์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือพูดไทย บวกอีสานแบบบ่อายไผบ่สนสายตาไผ แม่นอีหลีพี่น้อง
นี่ล่ะคือเสน่ห์เพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสคนก็ฮักคนก็หอมคือว่าล่ะเนาะ นี่ล่ะคนสิเป็นซุปตาร์คนต่อไปพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็ว่า ปังปังไปเรื่องงานสำคัญที่สุด มีบุญเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆสาธุเพิ่นว่า ดวงชะตานำพาถือว่าลาวบุญหลาย หลังจากหลุดบ่วงกรรมมาก็มีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ดวงสิรุ่งสิปัง มาถูกทางแล้ว ดีแล้วที่ผู้หญิงคนนั้นเพิ่นได้ออกจากชีวิตไปเขาเจ้าว่า ถ้าอยู่ต่อไปดวงก็คงสิบ่รุ่งขนาดนี้ ดีใจนำเด้อให้เขารับกรรมไป อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์พี่น้อง จั่งว่าแล้วเนาะพี่น้องชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไป เป็นอดีตอันใดมันบ่สวยงาม เพิ่นก็สิบ่อยากเว้าถึงคือว่าล่ะ บางท่านก็ว่าโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ น้องบิ๊กอย่าได้หันหลังกลับเพิ่นว่า เพิ่นคือสิบ่หันหลังกลับแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเดินหน้ามาไกลแล้ว ปังบ่หยุดแล้วตอนนี้ โสดยาวๆไปเลยจ้าผู้ใหญ่บ้าน ถ้าโสดเราสิปังขนาดนี้ โสดต่อไปจ้ะ เลิศอีหลีพี่น้อง บอสบิ๊กแห่งบ้านโตเกียวมิวสิกเพิ่นก็ มีเทิงพรสวรรค์เทิงพรแสวงที่ดีพี่น้อง คิดฮอดตั้งแต่เรื่องในส่วนของการทำมาหากิน เรื่องใดที่มันจบไปแล้ว มันผ่านมาแล้วเพิ่นก็สิบ่อยากเว้าถึงก็คือเดินหน้าเต็มที่ในการทำงานต่อไป ก็ย้อนว่าความปังจั่งซี้ล่ะพี่น้อง FC อีกฝั่งหนึ่งก็เลยว่าให้ตลอดว่า อันผู้ลางคนนั่นเป็นสะพานให้ผัวสู่ดาวพะนะพี่น้อง พี่น้องคิดว่าจั่งใดแม่นความเขาอยู่ติ อันนี้เจ๊ดวงก็ว่ามันบ่แม่นความเขาเด้อจั่งซี้ บุญพาวาสนานำส่งไผก็คิดเบิ่งดีๆ เพิ่นก็เจอแต่สิ่งดีๆ ก็เลยมีพลังบวกแม่นบ่พี่น้อง อันนี้ก็สอยเด้อพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ดวงก็มีข่าวมาอัปเดตให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนฟังแค่นี้ก่อนเด้อจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เจ๊ดวงไปเด้อ มื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า